ของที่ระลึกให้กับท่านประธานในพิธีครับ ซึ่งวันนี้ของที่ระลึกของเราก็เป็นเรียกว่าความภูมิใจของคนมหาสารคามครับ นอกจากผ้าลายเกล็ดสิริสาที่พวกเราทุกคนใส่แล้วจังหวัดมหาสารคามท่านวิบูลย์ บาบัณฑิตจะได้มอบผ้าไหมลายสร้อยดอกไม้ให้กับท่านประธานพิธีครับ
ครับก็ขออนุญาตนำเรียนว่าวันนี้นะในนางรำทั้ง 16,000 นางรำเนี่ยวันนี้เรารำทั้งหมดอยู่ 4 เพลงนะครับอาจารย์ครับ
เป็นเพลงอะไรบ้างครับ
มนต์ฮักสารคาม 160 ปี นะครับฟังคุ้นหูแน่นอนนะครับนะสิริสารคาม
อ้าวไม่ธรรมดา
และที่ไม่ธรรมดาไปกว่านั้นก็คือนะที่อยู่โดยรายรอบของบริเวณหอนาฬิกานะครับท่านผู้บริหารท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านจะมาเป็นนางรำในการที่จะรำนะครับรอบหอนาฬิกาเพื่อที่จะอลังการแน่นอนครับ
นี่คือความสุขและความภาคภูมิใจของพวกเรานะครับ ในส่วนโดมทางนู้นครับคุณเอกครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ
ครับผม ครับ
ท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ เรียกว่าวันนี้ทุกคนเป็น VIP ในหัวใจของคนสารคามแทบทั้งสิ้นเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่พวกเราต้องบอกว่า 60 ปีของเมืองมหาสารคามแห่งนี้ครับ
ครับเมื่อเสร็จจากในส่วนของขั้นตอนของการมอบของที่ระลึกเรียบร้อยท่านประธานในพิธีพร้อมด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านผู้มีเกียรติจะไปบันทึกภาพหมู่ด้วยกันนะครับบันทึกภาพหมู่แนวสร้างประวัติศาสตร์ความทรงจำร่วมกันนะครับและหลังจากนั้นท่านประธานก็จะได้เดินทางกลับเราก็จะได้ร่วมกันชื่นชมนะครับในส่วนทั้งมหรสพสิ่งต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตนำเรียนลำดับขั้นตอนพิธีการกระทรวงมหาดไทยเดินทางถึงสถานที่แห่งนี้ท่านจะนั่งพักที่เก้าอี้รับรองจากนั้นขบวนที่แสดงถึงอัตลักษณ์นะครับก็จะเคลื่อนเข้ามาฝั่งทางด้านจากจวนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดผ่าน โดยจะเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมท่านหัวหน้าส่วนราชการที่ได้เรียนเชิญไว้ลงจากเวทีฝั่งทางด้านขวามือนะครับไปที่บริเวณด้านล่างที่โพเดียมเพื่อที่จะกล่าวรายงานจากนั้นจะเรียนเชิญท่านรัฐมนตรี 160 ปีนะฮะตอนนี้กองยาวใบใหญ่ๆสัญลักษณ์ของมหาสารคามก็จะเคลื่อนเข้ามานะครับและท่านประธานเราก็จะให้สัญญาณร่วมกัน นะครับเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดการเฉลิมฉลองร่วมกันโดยการ
ผู้จัดเรื่องของสถานที่ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ หากจะสะดวกเป็นอย่างยิ่งครับ หากได้เคลื่อนตัวออกขอความกรุณาท่านได้นั่งลงนะครับได้นั่งลงเพื่อที่จะให้คนข้างหลังได้มีส่วนร่วมครับขอบคุณวันนี้อินฟลูเอนเซอร์เยอะนะคุณเอก
ถูกต้องครับ
เราสองคนต้อง เรียกว่าปรับเป็นอินฟลูเอนเซอร์กันบ้างแล้วนะครับวันนี้เห็น
ครับ
หลายๆท่านเนี่ยเรียกว่าไม่มีช่วงวัยกันเลยนะครับ เรียกว่าถ่ายทอดสด
ตุ่มตุ่มครั้งที่5กองยาวก็จะรับขึ้นพร้อมกันพอรับเสร็จบรรเลงเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นจังหวะที่กองยาวเคลื่อนออก ในขณะที่กองยาวเคลื่อนออกน้องๆที่จะรำแม่ไม้มวยไทย 1,600 คนก็จะเข้ามาแทนที่นะครับนะในบริเวณ
มีความสุขและความภาคภูมิใจครับคุณเอกครับที่เรา
ยอดเยี่ยมครับอาจารย์
คนมหาสารคามมีความสุขกับวันนี้ครับ
ครับ หลังจากที่รำแม่ไม้มวยไทยเสร็จน้องๆทั้ง 1,600 คนก็จะค่อยๆเคลื่อนออกนะครับจากนั้นก็จะเป็นขบวนนะครับนางรำนะครับนางรำ หัวหน้าประกอบไปด้วยท่านผู้บริหารท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ เข้าประจำแทนที่นะครับที่บริเวณโดยรอบนะครับของหอนาฬิกา โดยก็จะนะครับมีในจุดของการจุดยืนนะครับที่จะอยู่ภายในรอบของหอนาฬิกาด้วยนะครับก็จะรำไปทั้งสิ้น 4 เพลงอย่างที่ผมได้นำเรียนไปแล้วนะครับ เมื่อเสร็จในส่วนของการรำเสร็จเรียบร้อยนะครับลำดับนี้จะเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบของที่ระลึกให้กับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยดร.ธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะครับ เมื่อมอบของที่ระลึกเสร็จท่านประธานและคณะจะได้ลงไปบันทึกภาพหมู่นะครับที่บริเวณหอนาฬิกานะครับ เพื่อให้เป็นภาพแห่งความประทับใจร่วมกันนะครับต้องขอเรียนว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันประวัติศาสตร์ของพวกเรานะครับชาวมหาสารคามทุกคนที่จะร่วมกันแสดงออกถึงพลัง
จะเป็น สารคามเมืองงามแห่งนี้อยู่มา